และเทคนิค หนึ่งที่สำคัญที่สุดในการปลูกหมักถั่วนะอยากให้หมักถั่วดกเนาะ สบายดีทุกคนสบายดีคนที่ฮักเกษตรเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ทุกคนอยู่ในช่องของ บ่าววงสปปลาวนั่นเองเนาะมื้อนี้วงสิมาแชร์เทคนิคดีๆในการปลูกหมักถั่วปลูกจังใดให้หมักถั่วดกให้หมักถั่วงามแบบนี้ บ่เป็นโรคอันนี้เป็นหมักถั่วที่ ปลอดสารเคมีเลยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มาเอาสูตรและก็เทคนิคดีๆในการปลูกหมักถั่ว นำกันเนาะทุกคนเนาะก่อนสิไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้วงนำเด้อเนาะเพราะว่า ตอนนี้วงกำลังสร้าง ช่องใหม่ขึ้นมาเนาะจังใดก็ฝากติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะป่ะ มาเบิ่งวิธีปลูกหมักถั่วกันเลย ก่อนที่เราจะปลูกหมักถั่วเนี่ยนะก็ต้องไถดินเนาะทุกคน ไถดินและดูฝนนี่เขาก็ต้องไถและก็ ยกล่องเนาะต่อมาวิธีปลูกวิธีปลูกนี่ อาจจะใช้วิธีการซักหลุมก็ได้เด้อทุกคนเด้อ ซักหลุมแล้วก็หยอดเม็ดมันเนาะ ขุมหนึ่งเขาจะใส่ประมาณสองเม็ดหาสามเม็ดเด้อ มันออกได้ประมาณ สามสี่ ใบเขาจะเริ่มให้ปุ๋ยแล้วเนาะ ขั้นตอนนี้สำคัญทุกคนเนาะ ขั้นตอนใส่ปุ๋ยนี่มันสำคัญที่สุดเลยเนาะ เขาจะใส่เป็นปุ๋ยเร่งเนาะเป็นปุ๋ยยูเรียนี่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่ หาง่ายแล้วแถวบ้านเขาอะนะ จะเป็นปุ๋ยยูเรียใส่เป็นสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนาะ หมักถั่วได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี่เราต้องเริ่มใส่แล้วเนาะเพื่อ เพื่อจะเร่งให้ต้นมันงามต้นมันสมบูรณ์เนาะ และก็ เขาจะมาเริ่มที่การเฮ็ดค้างเนาะทุกคนเนาะ บางคนก็อาจสิบ่มีตาข่ายแบบนี้นะ ก็สามารถใส่ลักได้เด้ออาจสิใส่ลักไม้ไผ่เนาะใส่ลักไม้แก่นอันนี้แล้วแต่อุปกรณ์ที่ที่ทุกคนหาได้เลยตามบ้านตามเพื่อนเท่านี้แหละเนาะ เพราะแต่หมักถั่วมันเริ่มขึ้นข้างแล้ว เนาะทุกคนก็ต้องให้ปุ๋ยไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจากที่ให้ไปกะ ปาไปอีกประมาณ ทิศหนึ่งหาสองทิศเขาก็จะเริ่มไปให้เป็นปุ๋ยหมากเนาะเพราะว่ามันจะเริ่มเข่าเป็น เสาแปดวันแล้วเนาะทุกคนเนาะสี่อาทิตย์ก็คือเสาแปดมื้อ อ่าเฮาให้ปุ๋ยในช่วงอาทิตย์ที่สี่นี่เขาเจ้าจะฮ้องว่าเป็นปุ๋ยหมากเนาะทุกคนเนาะก็คือบ้านเฮาตามภาษาบ้านเฮาเขาเจ้าสิฮ้องว่า ปุ๋ยหมากเนาะก็คือจะบำรุงให้ต้นมันแข็งแรงแล้วก็ ให้หมากมันแข็งแรงเนาะบ่ให้ดอกมันร่วงหล่นหั่นนะเนาะ ปุ๋ยที่ใส่ในการบำรุงก็สิเป็นสูตรเสมอเนาะอาจสิเป็นสูตรสิบห้า สิบห้าหรือว่าจะเป็นสูตรสิบหก สิบหกก็ได้เนาะอันนี้แล้วแต่ทุกคนหาได้ตามบ้านตามเฮือน เอาเลยเนาะอันนี้ซื้อเป็นกิโลก็ได้เนาะ และเทคนิค หนึ่งที่สำคัญที่สุดในการปลูกหมักถั่วนะอยากให้หมักถั่วดกเนาะ อ่าเวลาที่หมักถั่วมันขึ้นข้างไปนะประมาณเพียงไหล่เพียงบ่าเฮานี่นะ เฮาต้อง ทำการเด็ดยอดมันเนาะทุกคนเนาะเด็ดยอดเพื่อหยังก็คือเพื่อ เฮ็ดให้มันจะแตกแขนง แตกแขนงออกมาเนาะ และดอกมันจะออกมาในแขนงมันแหละทุกคนเนาะและขาเสียนให้หมักถั่ว ดกๆงามๆแบบนี้เลยเนาะ และเทคนิคที่บ่อยากให้หมักถั่วเป็นโรคก็คือ เวลาที่มันเกิดอ่า เขาเจ้าเอิ้นว่าเพี้ยเนาะตัวที่มันดำๆมันมักไป เกาะอยู่ตามยอดของหมักถั่วนะทุกคน เวลาที่เราเห็นนะ เด็ดไปถิ่มไกลๆเลยเนาะเด็ดไปถิ่มหรือว่า เอาไปเผาไฟได้เลยเนาะอันนี้เป็นการแก้ปัญหาได้แบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละทุกคนเนาะเขาจะเด็ดเอาเพี้ยที่มันกินในยอดมันนะ เด็ดถิ่มเนาะเพราะว่าถ้าเอาปะไว้มันจะ เกิดแม่แพร่ลูกแล้วก็แบบให้มันลามๆไปตามหมักถั่วเราเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนั้นเป็นเทคนิคในการปลูกหมักถั่วแบบ ง่ายๆเลยเนาะทุกคนฟังคือง่ายแม่นบ่ ถ้าเฮ็ดอีหลีนี่ก็ บ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะถ้าใจเฮามักอีหลีหั้นนะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะก็ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า เป็นน้องใหม่ในการสร้างช่องหั้นนะมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนทุกคน เพราะว่า ฝนตกห่ำเนาะฝนมามาเก็บหมักถั่วสุดแรกอะฝนห่ำแล้วเนาะทุกคนเนาะจังไดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อทุกคนเด้อไป บ๊ายบาย